ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ส่งคุณไปตามทาง จัดพิมพ์โดยบิก ฉันหวังว่าคุณจะแข็งแกร่งต่อไปได้ในอนาคต ตอนนี้คุณสามารถออกไปได้แล้ว อัมบริดจ้องมองแฮร์รี่ด้วยความรังเกียจ เธอไม่พอใจอย่างยิ่งกับคำพูดที่รุนแรงของอีกฝ่าย ดังนั้นอัมบริดจึงไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยแฮร์รี่ไปง่ายๆ แม้ว่าเธอจะบอกว่าคุณไปได้ แต่เธอก็ตัดสินใจในใจที่จะปล่อยแฮร์รี่ไป ฟิลทำให้คนที่น่ารำคาญตรงหน้าเจ็บปวดอย่างมาก แฮร์รี่ไปกันเถอะ เฮอร์ไมโอนี่ดึงแฮร์รี่ออกจากห้องทำงาน ซึ่งยังคงวางแผนจะพ่นน้ำมูกต่อไป เพราะกลัวว่าอัมบริดจะเปลี่ยนใจกระทันหัน แฮร์รี่คุณโอเคไหม ทันทีที่พวกเขาออกจากสำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืด สมาชิกของแอนตี้โทสอไลแอนก็ล้อมทั้งสามคนไว้และถามคำถามทุกประเภท ไม่เป็นไรแค่เจ็บนิดหน่อย แฮร์รี่พึมพำ คุณไม่ควรยั่วยุอัมบริดโดยประมาทขนาดนี้ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เฮอร์ไมโอนี่มองแฮร์รี่อย่างตำหนิ โดยไม่เข้าใจว่าทำไมแฮร์รี่ถึงประมาทขนาดนี้ คางคกกล้าใช้คำสาปไม้กางเขนใส่คุณจริงๆ เธอควรถูกส่งไปยังเรือนจำอัสคาบัน เออร์นี่มักมิลลันโกรธมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าหน้าที่จากกระทรวงเวทมนต์จะใช้คำสาปครูเซียตัสกับนักเรียนของฮอกวอตส์จริงๆ คำสาป คำพูดของเออร์นี่มักมิลลันสะท้อนกลับจากผู้คนมากมาย ทุกคนต่างโกรธแค้นและกระวนกระวายใจมาก วิธีการอันโหดร้ายของอัมบริดทำให้พวกเขาตกใจ เราจะพาคุณไปโรงพยาบาลของโรงเรียนและให้มาดามพอมฟรีตรวจคุณ เฮอร์ไมโอนี่ขัดจังหวะตอนนี้เธอกังวลเรื่องสภาพร่างกายของแฮร์รี่มากขึ้น โอ้ใช่ไปโรงพยาบาลของโรงเรียนกันก่อน รอนตอบตกลงทันที ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลของโรงเรียน พอตเตอร์อาจจะต้องขอให้ฉันไปที่ดันเจี้ยนก่อน มีเสียงมาจากด้านข้างฟิลไม่รู้ว่าเขาปรากฏตัวขึ้นเมื่อใด ตามด้วยสมาชิกทีมสืบสวน เอาน่าพอตเตอร์นี่คือคำสั่งของอาจารย์ใหญ่ มัลฟอยยิ้มเยาะ หรือคุณวางแผนที่จะถูกไล่ออก ครู่ต่อมาทางเดินเริ่มเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด ทั้งสองฝ่ายยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นแล้วชี้ไปที่กันและกัน คุณอยากถูกล็อกเหมือนกันเหรอ ฟิลจ้องไปที่พวกที่หยิ่งยโสและครอบงำเหล่านี้ ยกแส้ในมือขึ้นแล้วขู่ อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าที่จะทำให้นักเรียนขุ่นเคือง แต่เขาหันไปหาแฮร์รี่แล้วพูดว่า ตอนนี้คุณคงลำบากมากใช่ไหม ฉันหวังว่าดันเจี้ยนจะทำให้คุณสงบลง ไปกันเถอะ อย่ามีความสุขเร็วเกินไปคุณจะโชคร้ายเสมอไป แฮร์รี่เหลือบมองมัลฟอยแล้วเดินตามฟิลไปที่คุกใต้ดิน แฮร์รี่ ภายใต้สายตาที่จับตามองของทุกคน แฮร์รี่ถูกขังอยู่ในกรงใต้ปราสาท ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นความตั้งใจของฟิลหรือไม่ แต่แฮร์รี่ไม่ได้ถูกแขวนคอเหมือนพี่น้องวีสลีย์ ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้ฉันหนีจากที่นี่จริงๆแล้ว พวกเขาก็หาข้อแก้ตัวที่จะไล่ฉันออก แฮร์รี่ยกเท้าขึ้นและเตะประตูรั้วอย่างแรง หลังจากระบายความโกรธแล้วเขาก็ตะโกนใส่เฮอร์คิวลิสที่อยู่นอกประตูเหล็ก มินและรอนกล่าวว่า คางคกยังชอบคนน่ารังเกียจมาก แฮร์รี่คุณโอเคไหม ตั้งแต่ตอนนี้ เฮอร์ไมโอนี่มองแฮร์รี่อย่างกังวล เธอสังเกตเห็นตั้งแต่เนิ่นๆว่าแฮร์รี่หงุดหงิดและผิดปกติมาก สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เฮอร์ไมโอนี่ประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือแฮร์รี่ใช้เวทมนต์เปิดประตูจริงๆ แฮร์รี่คุณเป็นอะไร ก่อนที่เฮอร์ไมโอนี่จะพูดจบแฮร์รี่เห็นแฮร์รี่โบกไม้กายสิทธิ์และใช้ที่อุดหูเพื่อฟังมนต์สะกด แฮร์รี่คุณรู้สึกยังไงบ้าง รอนถามอย่างเป็นกังวลหลังจากตรวจสอบทางเดินและแน่ใจว่าไม่มีใครแอบดูอยู่ แฮร์รี่เพิ่งได้รับคำสาปเคอร์ซิเอทัสสองครั้งจากอัมบริดแม้ว่าเขาจะยังดูสบายดีแต่ก็ยังกังวลอยู่คงมีเหตุผลที่ทำให้คำสาปที่ให้อภัยไม่ได้ถูกเรียกว่าคำสาปที่ให้อภัยไม่ได้ โชคดี แฮร์รี่ถอดสร้อยคอออกจากคอของเขาและยัดสร้อยคอป้องกันพิเศษไว้ในกระเป๋าของเขา สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร ผลที่ลดลงของคำสาปที่ไม่อาจให้อภัยนั้นเป็นเพียงค่าเฉลี่ยเท่านั้น แฮร์รี่คุณ เฮอร์ไมโอนี่มองแฮร์รี่แล้วหันไปมองรอนโดยไม่พูดอะไรด้วยความประหลาดใจ คุณ เฮอร์ไมโอนี่รู้สึกว่าแฮร์รี่และรอนไม่ปกติแต่เธอไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ เธอสงสัยว่าพวกเขาต้องการให้อัมบริดไปที่ป่าต้องห้ามเพื่อค้นหาฐานลับที่เรียกว่า Order of the Phoenix เพื่อที่มือปราบมารจากกระทรวงเวทมนต์จะได้ต่อสู้กับแมงมุมตัวใหญ่เหล่านั้น เป็นไปได้ไหม ในความเห็นของเฮอร์ไมโอนี่ความน่าจะเป็นต่ำมาก ช่วงนี้โทษถูกเฟร็ดและจอร์จทรมานมาก ถ้าผมไม่เปิดเผยข้อมูลบางอย่างให้เธอฟัง โทษก็จะไม่ยอมแพ้และจะมารบกวนผมไม่ช้าก็เร็ว แฮร์รี่หยิบขวดจากเครื่องดื่มในมือของรอน ยาสีม่วงเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดที่เกิดจากคำสาปเคอร์ซิเอทัส พลังเวทมนต์ของอัมบริดไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ดังนั้นพลังของคำสาปครูเซียทัสที่เธอใช้จึงอยู่ในระดับปานกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากประสบกับคำสาปครูเซียทัสของโวเดอมอร์ตเป็นการส่วนตัว เอาล่ะ คางคกควรจะจบแล้ว รอนพึมพำ หลายคนได้ยินและเธอก็ใช้คำสาปไม้กางเขนกับแฮร์รี่ด้วย การใช้เวอริทาเซรั่มและคำสาปเคอร์ซิเอทัสกับนักเรียนฉันคิดว่าสองคนนี้น่าจะเพียงพอที่จะส่งอัมบริดไปที่เรือนจำอัสคาบัน แฮร์รี่พูดพร้อมถูจุดที่คำสาปครูเซียตัสชี้ไป ดูเหมือนว่าคำทำนายของคนโกหกเฒ่าจะเป็นจริงอีกครั้ง รอนถอนหายใจเบาๆ ฉันคิดมาตลอดว่าเธอเป็นคนโกหก คุณคิดว่าคนโกหกเฒ่าจะทำแบบนั้นได้จริงๆ แฮร์รี่เม้มปากแล้วพูดว่า ฉันกล้าพูดเลยว่านั่นต้องเป็นคำทำนายของอัลเบิร์ต แฮร์รี่ทำในสิ่งที่เขาทำเมื่อครู่นี้เพราะเขาได้รับการเตือนจากอัลเบิร์ตจริงๆ หรืออัลเบิร์ตเตือนเขาผ่านเฟร็ดและจอร์จ หากอัมบริดใช้คำสาปเคอร์ซิเอทัสจริงๆ เขาสามารถชำระคะแนนกับฝัดได้หลังจากที่เขาสูญเสียอำนาจ เขาเชื่อว่าตราบใดที่รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนต่อไปไม่ใช่คนโง่ เขาจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร คุณ งั้น แฮร์รี่คุณจงใจยั่วยุอัมบริดแล้วปล่อยให้เธอใช้คำสาปครูเซียทัสกับคุณหรือเปล่า เฮอร์ไมโอนี่เข้าใจแล้วว่าพวกเขาต้องการทำอะไร และมองแฮร์รี่และรอนด้วยสีหน้าซับซ้อน ความรู้สึกแปลกๆที่พวกเขาทั้งสองแสดงออกมากลายเป็น โดยเจตนา จงใจไม่เฮอร์ไมโอนี่นี่ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าคางคกไม่ใช้คำสาปครูเซียทัสก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนั้นไม่มีใครบังคับเธอคุณน่าจะได้เห็นมัน และเธอก็พบข้อแก้ตัวที่ไร้สาระสำหรับตัวเธอเองแฮร์รี่ยกหลังมือขึ้นแล้วพูดอย่างเย็นชา ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นคางคกที่ส่งฉันเข้ามา ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะให้ความสำคัญกับคำทำนายเหล่านั้นมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ส่วนใหญ่เป็นจริง พูดตามตรงแฮร์รี่ไม่เคยเกลียดและเกลียดใครมากขนาดนี้ แม้แต่โวเดอมอร์ตก็ไม่พอใจกับการปฏิบัติเช่นนี้ ดังนั้นหลังจากที่เฟร็ดและจอร์จมาคุยกับแฮร์รี่เกี่ยวกับอัมบริดเขาก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเลใจเขาต้องการให้คางคกชดใช้แทนการหลบหนีไปโดยไม่เสียหาย เธอน่าจะบอกฉันนะ น้ำเสียงของเฮอร์ไมโอนี่ดูถูกเหยียดหยาม คุณจะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน แฮร์รี่ส่ายหัว หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครแอบฟังอยู่ แฮร์รี่ใช้คาถาฟังที่อุดหูอีกครั้งก่อนจะเล่าเหตุการณ์ให้รอนและเฮอร์ไมโอนี่ฟัง เฟร็ดและจอร์จบอกฉันว่าแม้ว่าดัมเบิลดอร์จะกลับมาเป็นอาจารย์ใหญ่อีกครั้ง แต่โทษก็จะถูกไล่ออกจากโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ ใบหน้าของแฮร์รี่แสดงความโกรธและความรังเกียจอย่างเปิดเผย พวกเขาคิดว่าคางคกคือเธอน่าจะถูกพักงานและถูกสอบสวนข้อหาละเมิด และยังมีโอกาสสูงที่เธอจะกลับมาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเวทมนต์อาวุโส แทนที่จะถูกไล่ออกและจับกุมในข้อหากระทำการของเธอที่ฮอกวอตส์ จากเรื่องเลวร้ายที่เธอทำที่ฮอกวอตส์ เธอเพิ่งหยุดการสืบสวนเหรอ และในที่สุดเธอก็สามารถกลับไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการอาวุโสได้ในที่สุด เฮอร์ไมโอนี่เบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ คิดว่าเธอได้ยินผิดไป นี่น่าจะเป็นผลลัพธ์ฉันไม่เข้าใจการเมือง แต่การคาดเดานี้ควรจะเป็นจริงแม้ว่าเฟร็ดและจอร์จจะบอกฉัน แต่คำทำนายนี้น่าจะเป็นการคาดเดาของอัลเบิร์ตถึงแม้ว่ามันจะไม่จริงก็ตาม ฉันยินดีที่จะยอมรับ แต่การคาดเดาของอัลเบิร์ตมักจะแม่นยำมากและแทบจะไม่เคยผิดพลาดเลย ตามความเห็นของแฮร์รี่เรื่องเลวร้ายกองโตที่อัมบริดทำก็เพียงพอที่จะส่งเขาไปเรือนจำอัสคาบันนับครั้งไม่ถ้วน และหลังจากที่ชายผู้น่าขยะแขยงทำอันตรายต่อฮอกวอตส์เสร็จ เขาก็ทำได้ยังอยู่ในตำแหน่งที่สูงและทำร้ายผู้อื่น แฮร์รี่เกลียดกระทรวงเวทมนต์ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเชื่อในคำตัดสินของอัลเบิร์ต ตกลงที่จะเพิ่มน้ำหนักและส่งอีกฝ่ายเข้ามาเป็นการส่วนตัว ตอนนี้แม้ว่าอุมบริดจะหลบหนีไปในที่สุด ฉันจะกล่าวหาอุมบริดว่าใช้อำนาจของเธอในทางที่ผิดระหว่างที่โรงเรียนผ่าน Daily Prophet หรือ Defense Express เกี่ยวกับเวอริทาเซรั่มและเคอร์ซิเอทัสเคิร์ดโดยเฉพาะเคอร์ซิเอทัสเคิร์ดคำสาปแค่นี้ก็เพียงพอที่จะฉีกเธอออกแล้ว หน้ากากน่าเกลียด ใบหน้าที่ดุร้ายเล็กน้อยของแฮร์รี่ทำให้เฮอร์ไมโอนี่รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เฮอร์ไมโอนี่คุณไม่คิดว่าคุณควรปล่อยคางคกไปใช่ไหม รอนหันไปมองเฮอร์ไมโอนี่มีเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่บอกเฮอร์ไมโอนี่ทั้งหมด เพราะพวกเขากังวลว่าเฮอร์ไมโอนี่จะไม่เห็นด้วย ไม่แน่นอน ฉันหมายถึงว่ารัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนต่อไปจะต้องไม่โง่เหมือนฝัดแน่ๆ เฮอร์ไมโอนี่พูดอย่างสับสน ทุกคนจะต้องเลือกพ่อมดผู้กล้าหาญเพื่อต่อสู้กับชายลึกลับคนนั้น และมันจะไม่ใช่ฝัดอย่างแน่นอน คนอ่อนแอและไร้ความสามารถแบบนั้น ใครจะรู้ล่ะ แฮร์รี่ส่ายหัวแล้วพูดว่า หลายครั้งการเมืองไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ฉันไม่คิดว่ากระทรวงเวทมนต์จะลงโทษอัมบริดจ์ พวกเขาแค่ไม่ ไม่เข้าใจเลย พวกเขาไม่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ จริงๆ แล้วพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากต่อสู้เพื่ออำนาจ เนื่องจากกระทรวงเวทมนต์ไม่น่าเชื่อถือ ฉันจะส่งอัมบริดจ์ไปที่อัสคาบันเป็นการส่วนตัว